ไปจ้ะพี่น้องไปกันเลย ไปกันต่อไปกันอีกแล้ว ไปเอาอาหารให้หมา เอาอาหารให้แมวพี่น้อง น้องแมวอาหารหมดแล้ว น้องหมาวันนี้ยังไม่ได้ไปก็ต้องไปซื้ออาหารก่อน อาหารเบิดพี่น้องค่ะ ทักทายจ้าทักทายอยู่ดีมีแฮงกันเด้อพี่น้องเด้อ ไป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  ไปเลาะหาซื้ออาหารหมานะสาวพิมพ์ <laughs> แบ่งสรรปันส่วนแบ่งกันไปนะคะพี่น้องค่ะ คิดถึงข้าวยามเฮาหิวหิวโหย ความหิวโหย มันทรมานส่ำใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เมื่อเรามีพอกินพอใช้ สิ่งที่แบ่งได้เราก็ต้องแบ่งนะคะพี่น้องค่ะ แบ่งปันนะคะ ไปกันเลยไปกันเลยจ้า ถึงแล้วจ้ะพี่น้องค่ะ มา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 ไปเรียกซอยกันค่ะพี่น้อง <laughs> แต่ว่าก็บ่สามารถที่จะซื้อของแพงๆได้เดะล่ะค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าเราต้องเลี้ยงเขาโดนเนาะค่ะ ก็ยังดีกว่าข้าวเปล่าๆแต่ว่าที่แน่ๆข้าวเปล่าๆก็ยังดีกว่าเราไม่มีอะไรให้เขากินแม่นบ่พี่น้องค่ะ มามาเรียกซอยกันเอาแบบใดดี เอาแบบใดดีพุ่นเพิ่นจับเบิ่ง Pedigree เพิ่นน่ะ <laughs> Pedigree มันแพงโพดพี่น้องข้อยก็จับเบิ่งซื่อๆนี่ล่ะ <laughs> เอาเลือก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  เอาแบบของถูกแต่ก็ยังอิ่มท้องได้นะพี่น้องค่ะ ดีดีเฮามีใจเลี้ยงเขาเนาะน้องเขาก็หลายตัวพี่น้อง 4-5ตัวเนาะค่ะ ซื้อไปบ่โดนก็เบิดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเพราะว่ามีหลายคนที่ไปซอยเลี้ยงพร้อมเนาะค่ะสาวพิมพ์ ก็อีกคนหนึ่งเนาะค่ะ แต่ว่าลิโตนน้องเขาขนาดเลยพี่น้องค่ะเอาอันนี้ล่ะเอาอันนี้ล่ะ หลังจากนั้นก็เอาแบบถูกๆไว้ก่อนนี่ล่ะพี่น้องค่ะมันค่อยซื้อได้กินโดน <laughs> ได้อาหารหมาแล้วก็มาเอาอาหารแมวต่อพี่น้องค่ะ แต่ที่แน่ๆอาหารแมวสิถูกกว่าอาหารหมาเนาะค่ะเนาะ แต่แมวน้อยที่สาวพิมพ์เบิ่งอยู่นี่ก็น้องมารวยก็กินได้โดนเนาะค่ะสองปองสองปองนี่กินได้เป็นอาทิตย์นะคะพี่น้อง เป็นอาทิตย์2อาทิตย์นะคะ แต่ของน้องหมานี่บ่ได้โดนนะคะเนาะเอาเท่าที่เราซื้อได้นี่แหละค่ะ พี่น้องค่ะขอบคุณที่แวะมานะ
ซื้ออาหารแล้วก็ไปติเลี้ยงข้าวตีละ
ไปไปไปเลยไป โอ้ย <laughs> เอา โอ้ยเบิ่งตุนพ่อผัว ไปนำกันพี่น้องไปนำกันเอาบุญเอาบุญทำบุญทำทานทำทานนะครับ ทำทาน ทำสัตว์ เขาดงเขาป่าไปแล้ว อุ้ยดินดันแท้ ไปแล้วน้องๆรอแล้วน้องๆหิวแล้ว น้องๆหิวแล้ว ถ้าเบิ่งเขาเห็นแนวกินพี่น้องเอ้ย สวยมากสวยมาก เป็นป่าบักพร้าวพี่น้องเป็นป่าบักพร้าว พระเจ้าย้ายบ้านให้น้องเขาละ เฮ้ย เฮ้ยมึงเนี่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 ย มึงเนี่ยพี่